คลองตันครับนายสุภกิจสุขดี สิบแปด ปีจากจังหวัดนครสวรรค์หัวหน้าคณะผู้จัดการครับคุณพยงเศรษฐพงศ์นะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากบังมัดคลองตันครับนี่ครับสนับสนุนโอ้โหนักมวยเพียบเลยครับสำหรับบังมัดคลองตันนะครับ ก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับห้าสิบเอ็ดครั้งชนะสามสิบหกแล้วก็แพ้สิบห้าครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ สมบัติสิทธิ์หลวงพ่อน้ำฝนนะครับ นายอัธวิทย์คล้ายคลึงครับสิบแปดปีจากบุรีรัมย์ หัวหน้าคณะท่านสจโต้งปราจีนครับแล้วก็มีพี่อั๋นสุขุมวิทเป็นผู้จัดการแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านหลวงพี่น้ำฝนล่ะครับอ่ะโอ้ยปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอั๋นสุขุมวิทครับนักชกในดวงใจนี่ชาติอนันต์สจจอยปราจีนครับสี่สิบครั้งชนะสามสิบห้าแพ้สี่แล้วก็เสมอหนึ่งครั้งครับ
เดินทางมาถึงคู่ที่สามแล้วนะครับมวยมันสนั่นเมืองครับในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีวันนี้นี่ผ่านไปสองคู่นี่เร้าใจได้บิดได้ลุ้นกันทุกคู่เลยนะครับ กรรมการอารานุชกลางชี้ขาดด้านบนนะครับให้คะแนนสามท่านมีปรวัตรแขกสินธรธีรวุฒิศรีละครแล้วก็พงษ์พัฒน์ว่องไวครับคะแนนคู่ที่ผ่านมานะครับไม่เอกฉันท์สองต่อหนึ่งเสียงด้วยครับแหมนี่แหละครับคือความสนุกความเร้าใจครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบแปดกรรมการสุรเชษฐ์แก้ววงให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้าแล้วก็ธงชัยทองเสวกให้แดงสี่สิบแปดแล้วก็น้ำเงินสี่สิบเก้าครับน้ำเงินชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงครับ
อ่ะแม่โดนหมัดไปหนึ่งหมัดแล้วนะครับน้ำเงินนะครับสมบัติโดนสิงห์เอกมัยซัดตูมลงไปเลยนะครับแต่ว่าโชคยังช่วยกรรมการยังไม่นับนะครับ คู่นี้ชกกันในพิกัดโอ้โหลงดงดานไปทีเดียวขวาล้วนๆเลยนะครับฝ่ายแดงสิงห์เอกมัย น้ำเงินสมบัตินะครับ แม่ในน้ำหนักนี่ร้อยยี่สิบนี่ใครจะมาเกินฉมวกเพชรห้าพลังไม่มี ยอดมวยนะครับเจ็ดรุ่นเก้าเส้นดอกไม้ป่าอย่างนี้สมิงหนุ่มสิทธิบุญธรรมจักรวาลอย่างนี้มวยดังๆทั้งสิ้นเลยนะครับ หรือลำน้ำมูลสำราญศักดิ์ หรือจะเป็นสามสามเองนี่นะบุญหลายนี่โอ้ยมวยดังๆเยอะอ่ะ แล้วก็พิมพ์รันเล็กหรือว่าสมรักด้วยนะในรุ่นนี้นะครับตอนก่อนที่จะไป ชกมวย โอลิมปิกว่างั้นเถอะนะ มาดูคู่นี้นะครับฝ่ายแดงสิงห์เอกมัยน้ำเงินสมบัติสองคู่ก็พลิกไปพลิกมาตลอดเลยนะครับ นี่แหละครับทูพียูมวยมันสนั่นเมืองนะครับทุกวันอังคารเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับประธานเพชรดีก็เสียนาวนะครับ แล้วก็เสียโบ๊ทนะครับในเรื่องคู่มวยต่างๆแล้วก็ที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์วชีระรัตนวงศ์นะครับอ้าวสองคู่ก็พลิกอุตลุดแล้วนะครับอ้าวคู่นี้มาดูว่าฝ่ายแดงสิงห์เอกมัยน้ำเงินสมบัตินี่ มาสมัยในอดีตนะครับสมบัติสอธิกุลนี่เตะล้วนๆเลยทีเดียวอ้าวขยับมาฝ่ายแดงสิงห์เอกมัย หมดยก วันนี้ตองขาวเชียงใหม่นะครับตองขาวเชียงใหม่ดูอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยนะครับเป็นแฟนมวยขาประจำเลยทีเดียวนะครับทูพยูมวยมันสนั่นเมืองด้วยแล้วก็เป็นคนที่แฟนมวยรู้จักกันทั้งเมืองงั้นเถอะตองขาวเชียงใหม่เอ้าดูลุ้นรายการนี้อยู่ด้วยเอ้ามาดูยกต่อไปนะครับยกสองฝ่ายแดงสิงห์เอกมัยน้ำเงินสมบัติเอ้า เอ้ามาสมบัติแน่ดีนี่สมบัติสอธิกุลนี่เตะล้วนๆเอาขวาไปสิงห์เอกมัยนะครับ
โอ้โหดูครับมาเตะแล้วโหนนี่ครับมาตีเด้งตีสมบัติอืมกรรมการอารันุชกลางแกะแยกออกมาก่อนครับวันนี้ก็ย้ำเลยนะครับรางวัลจากแอนตาซินเลยครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทมีแผลแตกก็เข็มละห้าร้อยบาทนะครับเป็นสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้การส่งเสริมและก็สนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมขอขอบพระคุณครับ
ผ่านไปหนึ่งนาทีของยกที่สองนะครับแข้งขวามาครับซ้ายคืนไปครับผลงานทั้งคู่นี่ถือว่าร้อนแรงนะครับสิงห์เอกมัยชนะเพชรบัญชาหงทองมวยไทยล่าสุดส่วนสมบัตินี่ชนะน็อกติวเตียวหุยหนุ่ยเก้าสิบสามยกสามครับที่อตกอ้าวมัดแล้วครับมัดแล้วครับพยายามจะมาล็อกเหนียวเหนียวแต่มีลูกขวางนะครับสมบัติ
อ้าวฝ่ายแดงนะครับสิงห์เอกมัยนักเบิร์นสมบัตินะครับ แม่ ต้องอุทัยทัพอาสานี่ดูรายการนี้ส่งไลน์ให้อีกแล้วนะครับบอกว่าชอบมากดูรายการนี้ไม่ขาดชูชีพด้วยสมพรแก้วรัศมีโชติเอาแทงไปแทงไปเอาขยับมาฝ่ายแดงนะครับสิงห์เอกมัยนักเบิร์นสมบัติสมบัติโยกเตะขวามาสิงห์เอกมัยเอ้าขวาติดไปวันนี้บังมัดมาด้วยนะลูกของตันลูกของตันเอ้า
นี่ครับมาสายหน้าสวยครับสมบัติ อ่านี่ครับขยับตอนนี้อยู่ในช่วงชิงจังหวะออกแข้งครับอือดู ว่า แดง สิงห์เอกมัยสิงห์เอกมัยเดินขยับหาเรื่องอืมอืมนี่ครับมาเดินปุ๊บออกออกมาฟันล่างไปทีหนึ่ง
คู่นี้ก็ต้องเน้นเป็นพิเศษเลยโอ้โหมีศอกใกล้ๆด้วยเอาหักมาแทงตามไปครับวงในตั้งแขนสู้กันอยู่อัดฉีดเยอะทั้งคู่ครับเพราะว่าค่ายใหญ่ยี่ห้อดังมาดูเหลี่ยมจับมาตีไม่ได้กรรมการอารันก็เลยแกะแยกเลยครับ
แม่ จัดแบบนี้นะครับแฟนแฟนโอ้โหเตะขวาล้วนๆสมบัตินะครับอ้าวโอ้ เอาติงขวาดีเอาสิงห์เอกมัยไล่ไล่แขนยังปล้ำยังตีไม่ถนัดนะครับรันลูกกลางแก่แยก นี่แหละครับผลงานของเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชในเรื่องคู่มวยต่างๆเอาให้แฟนได้รู้เอาขวาไปอีกทีหนึ่งน้ำเงินเตะไปสมบัติ เอาซ้ายดอกหนึ่งเอกมัยสิงห์เอกมัยเตะขวาเอาซ้ายสมบัติไปอีกยังวัดดวงนะครับปลายยกอีกนิดนึงปลายยกแล้วเอาขวาไป เอา ตีไปโดนแทงไปสิงห์เอกมัยนะครับ หมดยกหมดยกที่สอง
คุณครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
ตามกันต่อนะครับยกที่สามคู่รองครับวันนี้บังมัดของตันนี่ติดตามอยู่ทางหน้าจอดู True for You ครับให้เสฮูกมาบัญชาการอยู่ที่มุมแดงครับส่วนน้ำเงินพี่อั๋นสุขุมวิทครับต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับคู่นี้ใกล้เคียงคู่ขี้สูสีแข้งขวาขวามามีหมัดคอสมาด้วยเข้าในแล้วครับล็อกเหนียวเหนียว ตุ๊กแกเรียกพี่ตีได้ไหมแม่ยังมันยังยังตีไม่ได้กรรมการอารันเลยแยกเลยครับ
ล็อกคอไว้ล็อกตียังไม่ได้นะครับฝ่ายแดงสิงห์เอกมัยเอาโยกโยกนี่สมบัติสมบัติต้องแข้งขวาเอาในดีสมบัติโสธนิกุลนะครับติงขวาล้วนๆเอามาดูตัวนี้เอาสมบัติแม่ สิงห์เอกมัยแม่ล็อกแข็งล็อกเหนียวแต่ยังตีไม่ถนัด เอาย่องมาเรื่อยนะครับเอาซ้ายไปสมบัติ สิงห์เอกมัยย่องมามัดลูกของตันนะครับแดง ลุ้นหน้าเจ้าเอ้าในแล้วล็อกไว้ล็อกไว้สิสิงห์เอกมัยนะครับสิงห์เอกมัยล็อกไว้ตียังไม่ถนัดโอ้สมบัติล็อกไว้เลยทีเดียว โอ้ยังดูดีอยู่นะครับยังฮือฮาฮือฮาตลอดอ้าว ฝ่ายแดงสิงห์เอกมัยสิงห์เอกมัยนะครับน้ำเงินสมบัติเตะขวาไป มา เอาเอกเอกมัยนี่เตะขวามาทีหนึ่งเอาซ้ายไปสมบัติสิงห์เอกมัยเตะขวาเอายังวัดดวงกันอยู่นะครับ
อ่าฮะนี่ครับแหมผ่านมาครึ่งทางโอ้ยแหมมีศอกนำไปก่อนด้วยครับสิงห์เอกมัยจับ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 มาจับได้แต่ยังตีไม่ได้ครับอ่ะกรรมการอลันดึงออกมากลางเวทีครับนี่ครับ ชิงจังหวะมาเสียบเข้าไปคนละเข่าจับจับมาใครยกก่อนใครยกก่อนอือหือสมบัติสิงห์เอกมัยอืมมันมันจับถนัดแต่ตีไม่ถนัดละสิคุณน็อต
แข้งขาของสมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนี่มันดูเกะกะนะครับสิงห์เอกมัยก็อาศัยลูกแข็งแรงอะครับเดินตื้อมาขยับมาอ่าขวางไว้ขวางไว้สมบัติอ่ามาตีได้ไหมครับเนี่ยครับมีเอานวมปิดหน้าครับให้มองไม่ค่อยถนัดครับ
แม่ นี่นะครับสมบัติแกฉลาดเอ้า แกปลายไปเรื่อยนะครับแต่ว่าสิงห์เอกมัยสิงห์เอกมัยนี่ก็ลุยลุยอย่างเดียวเข้าใกล้เอาขวาไปสมบัติ สมบัติเอ้าซ้ายไปสิงห์เอกมัยเตะขวามา เอาซ้ายไปสมบัติสมบัติเอาก่อนสิงห์เอกมัยสิงห์เอกมัยนะครับเอาโดนถีบไปทีหนึ่ง เอา สิงห์เอกมัยเอาลุยดิอย่าหยุดนิ่งเอาซ้ายไปสมบัติเตะก่อนอีกแล้ว สิงห์เอกมัยเอาโดนซ้ายของสมบัติอีกทีหนึ่งย่องไปเรื่อยนะครับ เอาซ้ายแม่อย่าปล่อยให้เตะอย่างเดียวเอามานี่แหละลูกนี้ได้นะครับสิงห์เอกมัยได้นะครับเพราะว่าอยู่บน
โอ้โหมากระชากเขาครับมาดึงไปดึงมาตัวเองไปอยู่ล่างซะอย่างนั้น <laughs> ไม่เป็นไรครับ มาสถานการณ์มันยังคู่คี่สูสีอยู่ครับปลายยกสามมาสายหน้าไปได้นิดนึงครับหมดยกสามพักกันแป๊บเดียวครับ อาชีพครับโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอร์กเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอร์กเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่างห้าดาวบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายและก็ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ตามกันต่อครับยกที่สี่ครับสิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันแดงสมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝนน้ำเงินครับอ่ายกนี้ดูพยายามจะเลื้อยเหมือนเดิมครับสิงห์เอกมัยสมบัติอ้าวแหม่เจอล็อกเจอล็อกบิดกันไปบิดกันมาวัดกันที่ความแข็งแกร่งครับ
อ้าวในนะครับอยู่ที่แดงนะครับสิงห์เอกมัยน้ำเงินสมบัติ อ้าวสมบัติเตะเตะไปแล้วเตะอีกอาชีพห้าหมื่นนะ สมบัติเอาเตะซ้ายเอาขวามาสิงห์เอกมัยซ้ายไปสมบัตินายแล้วมานายลูกปล้ำนี่ต้องยกให้สิงห์เอกมัยนะครับโปรแกรล็อกใน นี่นี่บัตรแล้วมัดข้าวต้มแล้วนะครับ สิงห์เอกมัยนะครับเนี่ยมวยข่าวมวยข่าวล็อกไว้เลยมาตะแคงข้างบังมัดดูอยู่บังมัดของกันดูอยู่นะครับ
นี่ครับ มายกสี่แล้วครับผ่านไปหนึ่งนาที มาสมบัติเดินเปิดเกมอุ้ย มีศอกซ้ายดักไว้ครับอุ้ยดูครับมานายจับไปสมบัติไป อืมกรรมการอลันดึงออกมากลางเวทีก่อนครับ
ไกลๆนี่สิงห์เอกมัยมีศอกน่ากลัวนะครับนี่ครับฟันอีกแล้วครับ อ่าสมบัติสมบัติพยายามจะเลื้อยในก็ต้องสู้ด้วยมาแต่ดูมือแกเหนียวตีไปขวางขวางอยู่ไม่อยู่ครับว่าพยายามจะขวางนะครับสมบัติ
แม่สิงห์เอกสิงห์เอกมัยนี่แกแข็งนะล็อกในเลยนะครับเดินอีกสิงห์เอกมัยเดินอ้าวแม่สมบัติเตะมาก็ติดโยกมานะแม่นายลูกเคาะลูกจับนี่ยกให้เลยนะครับสิงห์เอกมัยอ้าวแม่ก็ปัดปัดพันเออพาสมบัติล้มไปด้วยเนอะล็อกไว้เลยล็อกไว้ด้วยเลยอ้าวเอาอีก สมบัติสมบัติอ้าวนายแล้วนายตีได้ไหมนายตีได้ไหมแม่เข้ายังตีไม่ได้นะครับสมบัติ เอาเดินสมบัติเดิน สิงห์สิงห์เอกมัย ตั้งรับแล้วนะครับนายเสียบไปดอกหนึ่งตีมานี่แกซอยไปเลยนะครับสิงห์เอกมัย
อือหือดูครับ มาอ่ะนี่ สมบัติน้ำเงินมาต้องเสริมเติมอาวุธเข้าไปครับมาแลกนี่แหละครับมาจะทำจะทำก็มันขาดขาดเกินเกินอยู่ครับยังหาลูกถนัดถนีไม่ได้ครับสมบัติ
แม่พอเข้าในดูสิงห์เอกมัยครับแกล็อกแกกดคอไว้เลยครับ สมบัติต้องตื้อเข้าไปครับต้องบุกเข้าไปครับเจาะได้ไม่ได้ครับ ดูอาวุธความหนักหน่วงรุนแรงนี่ถึงจุดนี้เห็นชัดแล้วนะครับว่าสิงห์เอกมัยแก โอ้แกแข็งแรงมากครับอาวุธจะหนักกว่าครับ
แม่ ดูแล้วตอนนี้แม่ชกง่ายเลยนะครับสิงห์เอกมัย นี่นายก็ขวางไว้ด้วยนะครับแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับโอ้ สมบัติ พอโดนนายโดนปล้ำไปแล้วนี่ แม่แรงเสียดทานไม่หมดยกที่สี่ครับ นี่เหน็ดเหนื่อยนะก็ไปพักผ่อนกันอ้าวมาลุ้นกันต่อนะครับยกสุดท้ายนะครับ
ครับ
ไฟแดงสิงห์เอกมัยน้ำเงินสมบัติ สมบัติมีหมัดแล้วต้องงัดมาลูกนี้เอ้าแม่แต่ว่าไม่ได้หมัดอาชีพนี่ยากกันนะอ้าวจับจับไม่ล้มอ้าวต่อยดิต่อยต่อยอาชีพมาเรือนแสนต่อยเลยต่อย
อ่าแจ้งแฟนๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับมวยมันสนั่นเมืองหรือศึกเพชรยินดีหรือว่ามวยมันวันศุกร์นี่มาอะไรที่มันแน่ๆนี่จะมีเหตุการณ์แปลกๆหลายหลายคู่ให้เห็นครับบางทีเป็นรองเยอะๆนี่ครับเปี้ยงป้างขึ้นมานี่พลิกสถานการณ์ได้เลยคุณออส
เสียงระฆังยังไม่มาอะไรก็เป็นไปได้นะครับ ท่านสจต้งปาจีนี่โทรมาบอกพี่อันแล้วครับว่าต่อยอย่างเดียวฟันศอกอย่างเดียวอาวุธอื่นไม่ต้องสนใจครับ สมบัติลุยเข้าไปโดนไม่โดนครับกำปั้นไม่มีรูของสมบัติครับ
อ้าว แม่ สมบัติพระเอกหนังนะเมธานีแล้วก็มีสมบัติสอธนิกุลอ่าของเฮียเหลา
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้มาดูสมบัติคนนี้นะครับศิษย์หลวงพี่น้ำฝน แม่แต่ว่าฝ่ายแดงนะครับสิงห์เอกมัย <laughs> แกแข็งแรงด้วยนะครับแกป้องกันหมัดได้ด้วยโอ้ ยกสี่แกก็ทำได้ด้วยนะครับ อ้าวแฟนต้องลุ้นอาชีพเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับน้องบอล
ครับว่าดู มาแดงแกก็มาเขี้ยวเลยแล้วครับมาไม่อยู่ใกล้แต่ว่ามาอยู่ใกล้ปุ๊บแกรัดล็อกมารวบเอาไว้ครับ ดูมาทีเด็ดทีขาดยังมาไม่ถึงครับอีกครึ่งยกสุดท้ายครึ่งยกสุดท้ายมาน้ำเงินสมบัติกำปั้นผลักออกไปผลักออกไปก่อนแต่ว่าผลักผลักไม่ออกครับ
มือแกเหนียวมากเลยครับโอ้โหพอจับพอล็อกเข้าข้อนี่ยากที่จะดิ้นหลุดนะครับสิงห์เอกมัย วัดดวงด้วยการต่อยหมัดนับถอยหลังนะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีเศษๆครับจบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นคู่เอกแล้วนะครับเพชรท่าเรืออกิจเกษมกับเพชรชาวลิต เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับหรือสีเสื้อใหม่กรมทหารพรานที่สี่สิบแปด คู่ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ
อ่ามาดูนะครับเพชรท่าเรือและเพชรชวลิตคู่เอก มาดูคู่นี้สิงห์เอกมัยน้ำเงินสมบัติ แม่ พอระบบการป้องกันตัวใช้ได้เลยนะครับสิงห์เอกมัย safety first ป้องกันไว้ก่อนเลยอรัญนุกลางเป็นผู้ห้ามบนเวทีนะครับ อ้าวสมบัติต้องไล่เข้าไปอีก มีหมัดเดียวอะ ต้องต่อยให้นับนะครับต่อยให้นับถึงจะทำได้ อ้าวสิงห์สิงห์เอกมัยนะครับบังมัดดูอยู่ที่ตู้ด้วยวันนี้ไม่ได้มา อ้าว ตองขาวเชียงใหม่ลุ้นดู นะใครๆก็รู้จักนะครับตองขาวเชียงใหม่อยู่นู่น อ้าว ล็อกไว้ตีได้ไหม แม่ โอ้โหนี่ อ้าว ปลายยก อีกนิดเดียวนะครับ โอ้การไม่ตกด้วยนะครับสิงห์เอกมัย สมบัติ ไม่รู้จะทำอีท่าไหนหมดยกสุดท้ายนะครับ รอสักครู่เดียวนะครับรอกรรมการผู้ห้ามบนเวทีรับใบคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านก่อน แต่ว่า แฟนมวยก็รับสารภาพกันไปแล้วนะตามภาพที่เห็นเนี่ยนะ
ครับ
อ้าวรันนุกลางนะครับดูคะแนนตามปกติ ครบสามมุมแล้วก็ ทาง สิงห์เอกมัยนะครับสิงห์เอกมัยบางมัดบางมัดคลองตันนะครับชนะคะแนนสมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝน